วันนี้ครับเราอยู่กับหูฟัง 2 รุ่นใหม่จากแบรนด์ iSuper นะครับซึ่งเป็นหูฟังสายออกกำลังกายที่สุดขั้วมากๆครับ iSUPER SoundActiv Swim และ iSUPER SoundActiv Free นะครับหูฟังสำหรับคนที่ต้องการใส่ไปว่ายน้ำไปด้วย แล้วฟังเพลงไปด้วยได้ ราคาถูกลงจนน่าตกใจ โดยที่ฟังก์ชันพื้นฐานยังอยู่ครบถ้วนจาก 6,000 ถึง 8,000 บาท โดยทั่วไปรุ่นนี้ครับเหลือไม่ถึง 2,000 บาท และปัญหาในการสวมใส่ไม่ว่าจะเป็นสัญญาณขาดๆหายๆสวมใส่แล้วไม่สบายหู หรือหลุดขณะว่ายน้ำ iSUPER SoundActiv Swim ที่ราคาถูกกว่ามากๆ ไม่เจอปัญหาเหล่านั้นเลยนะครับ และที่ผมเซอร์ไพรส์มากๆเลยนะคือ เมื่อก่อนเวลาผมจะใส่หูฟังแบบนี้เอาไปใส่ว่ายน้ำเนี่ยนะครับมันจะต้องพกมือถือไปใกล้ๆนะครับหนักถึงขั้นที่ว่าแบบบางครั้งเราลงไปใต้น้ำปุ๊บสัญญาณหายไปเลยก็มีนะครับหูฟังตัวนี้ครับแก้ปัญหาตรงนั้นให้ได้ว่าแบบคุณไม่จำเป็นต้องพกมือถือไปด้วยตอนที่ฟังเพลง เพราะในตัวเขามี memory มาให้ 32 กิกคุณสามารถดาวน์โหลดเพลงไปเก็บไว้ในหูฟังตัวนี้ได้มากสุดถึง 6,400 เพลง และใช้งานได้ดีด้วย ส่วนผู้ไหนนะครับที่ฟังตรงนี้แล้วรู้สึกเฮ้ยสนใจอยากจะได้ มันมีข้อดีข้อเสียไงบ้าง เดี๋ยวคลิปนี้ผมจะไล่ฟังครับกับ iSUPER SoundActiv Swim และ iSUPER SoundActiv Free ในมือผมนี้ครับ เอาล่ะ เรามาเริ่มกันที่ตัว iSUPER SoundActiv Swim กันก่อนดีกว่านะครับ อย่างแรกเลยนะ ที่เวลาเรารีวิวหูฟังที่มันกันน้ำเราก็จะมีคำถามว่า เอ้ย มันกันน้ำ IPX อะไร เพราะว่าโดยส่วนใหญ่แล้วหูฟังมันจะไม่กันฝุ่นกันใช่ไหมครับ ตัวนี้ IP68 ใช่ครับ กันฝุ่นด้วยและกันน้ำด้วยนะครับ จมน้ำได้ลึก 2 เมตร นานถึง 2 ชั่วโมงครับ พูดง่ายๆ คุณสามารถใส่ว่ายน้ำในสระน้ำทั่วไปได้แบบสบายๆนะครับ ส่วนการทำงานเบื้องหลังนะครับ หูฟังรุ่นนี้เป็นหูฟังที่เราเรียกว่า Bone Conduction วิธีการสวมใส่ง่ายมากครับ ก็เอากางออกมาแบบนี้แล้วก็คล้องไว้ข้างหลังนะครับ ให้ตัวหูฟังเนี่ยนะครับแตะอยู่ใกล้ๆกับกระดูกโหนกแก้มของเราตรงนี้นะครับ แล้วเขาจะเปล่งเสียงเข้าไปสั่นสะเทือนนะครับจนถึงตัวรับสัญญาณด้านในแล้วก็ส่งกลับขึ้นไปที่สมองนะครับ มันจะส่งคลื่นกระแทกเข้าไปข้างในแทน ถามว่าเสียงดีไหมดีในระดับของ Bone Conduction ใน rate ราคาประมาณนี้นะครับ แต่อย่างน้อยสุดคุณได้การสวมใส่ที่สบายมากๆ แล้วก็เวลาเราว่ายน้ำมันไม่เกะกะ คุณไม่ต้องกลัวเลยนะครับว่าแบบสมมติเอาไปใส่ออกกำลังกาย เอาไปใส่ว่ายน้ำเอาไปใส่วิ่ง หรือไปใส่ในชีวิตประจำวัน แล้วมันจะรู้สึกแบบคันหูตัวนี้คือมันไม่ได้จุกเข้าไปในหูดังนั้น คุณสบายใจได้ สามารถใช้ได้คู่กันเลยกับเครื่องช่วยฟังด้วยซ้ำสำหรับคนที่มีปัญหาด้านการฟัง อีกอย่างหนึ่งนะครับที่เขาทำมา support คนที่เป็นสายแบบว่าว่ายน้ำแบบจริงจังนะครับเขาจะมีสิ่งนี้มาให้ครับเป็นเหมือนกับหนังสติ๊กอันนึงนะครับหรือเรียกว่าเป็นยางยืดก็ได้นะครับเอาไว้ใช้ในการช่วยรัดด้านหลังเนี่ยนะครับให้มันแนบสนิทมากกว่าปกติคือ ถ้าเราใส่วิ่งเนี่ยแบบนี้คือได้ไม่มีปัญหาอะไรแต่เวลาเราใส่ว่ายน้ำเนี่ยตรงนี้มันจะฉุดรั้งกันอยู่เรื่อยๆถูกไหมมันน่าจะมีโอกาสหลุดได้บ้างหรือไม่สนิทได้บ้างนะครับบางคนหัวเล็กเขาเลยมีสิ่งนี้ขึ้นมาให้นะครับเป็นตัวยางที่ช่วยรัดแล้วก็ดึงให้มันรั้งมากกว่าปกตินะครับซึ่งถ้าหัวเรา fitting พอดีแล้วไม่ต้องใส่ก็ได้ครับแต่ถ้าเกิดว่าคุณต้องการความแน่นเป็นพิเศษ หัวเล็กมากๆใช้สิ่งนี้ช่วยได้ ซึ่งตอนที่ผมไปว่ายน้ำเนี่ยผมลองทั้งสองแบบเลยนะผมค้นพบว่าถ้าใส่ว่ายน้ำมีตัวซิลิโคนหรือว่าตัวยางตัวนี้ช่วยรั้งอ่ะดีกว่า มากๆ อีกอย่างหนึ่งนะครับที่อยากให้เพื่อนๆได้เห็นเหมือนกันก็จะเป็นการออกคำสั่งของเขานะครับตัวหูฟัง iSUPER SoundActiv Swim เนี่ยนะครับทำให้ปุ่มที่เราใช้ในการออกคำสั่งเนี่ยครับเป็นปุ่มกดแบบ physical แล้วก็กดง่ายมากๆนะครับอยู่ทางด้านขวามือนะครับก็จะมีปุ่มในการสั่งงานเนี่ยหลากหลายแบบมากครับตั้งแต่ปุ่มเพิ่มเสียงลดเสียง ปุ่มเปลี่ยนโหมดนะครับซึ่งเราสามารถใช้ฟังก์ชันเหล่านี้ครับในการเปิดโหมดบลูทูธหรือว่าเปิดโหมดเพลงด้านในตัวที่เราเก็บไว้นะครับได้ 6,400 เพลงตอนที่เราว่ายน้ำอยู่อะไรเงี้ยได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับก็เป็นอีกหนึ่งอย่างที่โอเค happy เหมือนกันนะในการใช้งานนะครับส่วนตัวหูฟังนะครับความเบาน้ำหนักการรั้งหูอะไรเงี้ยตัวเนี้ยบีบได้กำลังดีคือไม่เบาจนเกินไป ไม่หนักจนเกินไป ด้วยความที่ว่าน้ำหนักมันไม่ได้เยอะมากเนี่ยผมเองก็กังวลเหมือนกันว่าเอ้ยแบบนี้มันจะฟังได้นานหรือเปล่าแบตเตอรี่จะอยู่ได้ครบการว่ายน้ำของเราไหมนะครับพอไปดูเลขสเปคมาเนี่ยนะครับเขาบอกว่าคุณสามารถฟังเพลงได้ต่อเนื่องยาวนานสุดเนี่ยประมาณ 10 ชั่วโมง ซึ่งพอไปใช้งานจริงมาอึดกว่าที่เคลมครับเท่าที่ลองใช้งานกับทีมงานมาครับ2ชั่วโมงแบตเตอรี่ไม่ลดลงเลยดังนั้นพิสูจได้เลยว่าแบตเตอรี่ของเขาอึดจริงๆ อีกอย่างหนึ่งที่อยากจะขอชมนะก็คือตัวผิวสัมผัสของหูฟังเนี่ยครับตั้งแต่ตัว body ด้านหลังจนถึงตัวคล้องหูด้านหน้าเนี่ยครับเขาเป็นซิลิโคนนุ่มนิ่มหมดเลยนะครับใครที่มีปัญหาในการใส่หูฟังที่เป็น bone conduction อาจจะใส่วิ่งใส่ว่ายน้ำใส่ออกกำลังกายหรือใส่ในชีวิตประจำวัน ถ้าใครเจอหูฟังที่มันแบบคันหูหรือว่าคันคอข้างหลังนะครับหูฟังตัวนี้เป็นซิลิโคนนิ่มๆทั้งตัวไม่คัน ในส่วนตัวสเปคนะครับหูฟังรุ่นนี้ก็มาพร้อมกับ driver ขนาด 14มิลลิเมตรนะครับถ้าใน rate ราคาของเขาน่าจะใหญ่เกือบจะที่สุดแล้วนะครับบลูทูธนะครับเป็นบลูทูธเวอร์ชัน 5.4 นะครับสามารถใช้งานการเชื่อมต่อไร้สายได้กับสมาร์ทโฟนรุ่นใหม่ๆได้เลยนะครับหรือถ้าเกิดว่าคุณไม่อยากจะเชื่อมต่อเข้ากับสมาร์ทโฟนอยากจะ stand alone ด้านในหูฟังครับมี memory มาให้เนี่ย32 กิกนะครับสามารถดาวน์โหลดเพลงไว้เก็บไว้ได้ ผ่านการเชื่อมต่อสาย USB Type C ของเขาแล้วก็จะเป็นขั้วแม่เหล็กนะครับแปะๆไว้ข้างๆ ซึ่งขั้วแม่เหล็กเนี่ยใช้ได้ 2 อย่างเลยครับก็คือแปะชาร์จหรือว่าจะเป็นแปะ sync ข้อมูลนะครับคุณสามารถโยนไฟล์แบบ MP3 โยนเข้าไปโยนเข้าไปโยนเข้าไป ผมลองแล้วนะ สามารถ Copy เพลงใส่เข้าไปได้ทั้งกับผ่าน Mac OS แล้วก็ Windows ซึ่งหูฟัง Bone Conduction บางยี่ห้อที่เป็นสายว่ายน้ำใช้งานได้แค่กับ Windows ใช้กับ Mac OS ไม่ได้ เวลาเราจะ add เพลงเข้าไปอะไรเงี้ยมันไม่รองรับ Mac OS แต่อันเนี้ยได้ทั้งกับ Mac ได้ทั้งกับ Windows คือแบบบ้าบอคอระฆังข้างฝามากนะครับ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งการเชื่อมต่อที่เออเจ๋งดีเหมือนกันนะครับ ส่วนตัวไมค์นะครับหูฟังรุ่นนี้ให้ไมค์มา 2 ข้างนะครับข้างละ 1 ตัวรวมแล้วเป็น 2 ตัวนะครับมีฟังก์ชัน ENC ไว้ใช้ในการตัดเสียงรบกวนเวลาพูดคุยด้วยถามว่าเสียงชัดเวอร์วังอลังล้าน8ไหมไม่ได้ขนาดนั้น แต่พอคุยรู้เรื่องแล้วก็ตัดเสียงรบกวนได้ดีในระดับหนึ่งเลยนะครับอย่างเช่นแบบเราไปวิ่งอยู่ข้างนอก แล้วแบบเอ้ยมีคนโทรเข้ามาต้องการรับสายก็คุยต่อได้โดยที่ไม่ได้ถึงขั้นแบบว่าฟังไม่รู้เรื่องหรือว่าอู้อี้ขนาดนั้นนะครับเดี๋ยวเพื่อนๆลองฟังตัวอย่างไมค์ของเขาแล้วกันว่าคุณ happy ไหมแต่ส่วนตัวผมแล้วผมโอเคแล้วกับหูฟังแบบนี้ราคานี้นะครับ
โอเค อันนี้คือเสียงจากไมค์ของน้อง iSUPER SoundActiv Swim นะครับ ลองฟังดูว่าเสียงไมค์ชัดไหมนะ 3 4 5 โอเค นี่คือเสียงที่มาจาก iSUPER SoundActiv Swim ครับผม ตัวนี้คือเสียงจาก iSUPER SoundActiv Swim ที่เราเปิดเสียงจำลองการจราจรไว้ข้างๆนะครับ ไม่รู้ว่าจะตัดเสียงรบกวนดีไหมนะ 3 4 5 โอเค นี่คือเสียงของ iSUPER SoundActiv Swim ที่มีเสียงรบกวนภายนอกครับผม
อีกอย่างหนึ่งนะครับที่หูฟังรุ่นนี้ทำได้แล้วก็ค่อนข้างเซอร์ไพรส์เหมือนกันก็คือเขามีแอปพลิเคชันมาให้เราได้ใช้งานนะครับเป็นแอปพลิเคชันของหูฟัง iSUPER เลยนะครับเอาไว้ดูสถานะแบตเตอรี่เอาไว้เปลี่ยน EQ นะครับซึ่ง EQ ในการฟังเพลงเนี่ยก็จะมี 2 โหมดครับก็คือ Standard แล้วก็ Vocal นะครับส่วนตัวผมแล้วเนี่ยผมมองว่า Standard ค่อนข้างโอเคละ Vocal เนี่ยมันจะลดเบสเยอะไปนิดนึงอันนี้ก็แล้วแต่คนชอบด้วยแต่ว่ามันปรับแต่งได้ในแอป iSUPER นะครับและอีกอันหนึ่งที่อยู่ในแอปพลิเคชันของเขาแล้วแบบเซอร์ไพรส์มากนะคือมันเปิด game mode ได้ครับใช่ครับหูฟังแบบเนี้ยมันเปิด game mode ได้คือไม่รู้เหมือนกันว่าคุณจะเอาไปเล่น ROV ในน้ำหรือเปล่าแต่ถ้าเกิดคุณอยากเล่นมันมี game mode มาให้ซึ่งก็แบบแปลกดีนะครับส่วนการฟังเพลงนะครับการฟังเพลงก็เป็นอีกหนึ่งหมุดหมายหลักของการที่ซื้อหูฟังมาใช้อยู่แล้วนะครับถ้าใน rate ราคาประมาณสัก 2,000 แล้วเป็นทรง bone conduction หรือทรง open ear สำหรับผมแล้วแบบนี้ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีมากนะครับมีจุดพิจารณาเล็กๆอย่างเดียวเลยที่เจอมาคือเวลาเราไม่ได้ใส่ว่ายน้ำอ่ะแล้วเราเปิดเพลงที่เบสมันหนักมากๆมันจะสั่นจนรู้สึกจั๊กจี้นิดนึงแถวๆข้างๆหูซึ่งเป็นปกติของหูฟัง bone conduction ตัวนี้มันจะรู้สึกง่ายนิดหนึ่งแต่สิ่งหนึ่งที่ผม confirm ให้คุณได้เลยนะคือเวลาไปฟังเพลงอ่ะถ้าอยู่ใต้น้ำอ่ะเสียงมันจะดีกว่าอยู่บนบกแปลกเหมือนกันแปลกเหมือนกันดังนั้นเป็น feeling หนึ่งที่ผมเจอมาแล้วก็อยากมาแชร์ไว้นะตอนที่เราลงไปฟังใต้น้ำอ่ะไออาการที่แบบว่าสั่นและจักจี้เวลามีเพลงที่มันเป็นเบสเยอะๆเนี่ยลงใต้น้ำไม่เจออาการนี้เลยครับเพื่อนๆก็ลองฟังไว้ประกอบการตัดสินใจแล้วกันนะครับอ๋อพอพูดถึงการฟังเพลงลืมไปเลยนะครับตอนที่เราฟังเพลงใต้น้ำเนี่ยนะครับทางฝั่ง iSUPER เนี่ยเขาจะให้อุปกรณ์เสริมมาอีก1กล่องนะครับซึ่งในกล่องนี้จะประกอบไปด้วยตัวจุกหูฟังสองข้างซ้ายขวาแล้วก็ตัวบีบจมูกของเรานะครับใครใส่ว่ายน้ำแนะนำให้ใส่จุกตัวนี้เลยนะครับแล้วก็มีถุงแบบนี้มาให้เป็นถุงผ้ากำมะหยี่ครับแล้วก็รู้สึกเฮ้ยมันใช้งานได้ดีนะโดยสรุปครับหูฟัง iSUPER นั้นเหมาะกับใครบ้างนะครับผมมองว่าเหมาะกับคนที่ชื่นชอบการออกกำลังกายในหลากหลายรูปแบบนะถ้าคุณกำลังมองหาหูฟังสายออกกำลังกายที่ใช้งานได้ทั้งบนบก แล้วก็ในน้ำในราคาย่อมเยามากๆก็คือ 1,990 บาทผมว่า iSUPER SoundActiv Swim ตอบโจทย์มากแต่ถ้าเกิดว่าคุณไม่ได้ลงน้ำอย่างเช่นแบบใช้ชีวิตบนบกเลยวิ่งอย่างเดียวผมขอแนะนำรุ่นน้องเขาครับรุ่นน้องของเขามีชื่อว่า iSUPER SoundActiv Free นะครับ iSUPER SoundActiv Free เนี่ยครับจะเป็นรุ่นน้องที่เปิดตัวมาพร้อมกันแต่ว่าจะโฟกัสกันคนละอย่างนะครับตัวนี้จะเน้นแบบราคาถูกกว่าแต่ได้เสียงที่ดีกว่าแล้วก็ยังเป็นหูฟังที่ใส่ออกกำลังกายแล้วได้ยินเสียงภายนอกเหมือนเดิมนะครับไม่ได้เป็น bone conduction เหมือนกับรุ่นพี่ครับแต่เป็นทรง Open Ear นะครับแล้วก็เป็นทรง Open Ear ที่คุณได้ทั้งคุณภาพเสียงแล้วก็ยังฟังเสียงภายนอกได้ดีอยู่แล้วก็ไม่คันหรือไม่จักจี้วิ่งแบบดุๆไปเลยออกกำลังกายแบบดุๆไปเลยโอกาสหลุดก็จะยากมากกว่าหูฟังที่มันเป็นแบบคล้องๆเบาๆเล็กๆนั่นเองนะครับจุดเด่นของหูฟังรุ่นนี้ครับอยู่ตรงที่ driver ให้มาเนี่ยใหญ่มากนะครับ driver ขนาดอยู่ที่ประมาณ 16.2 มิลลิเมตรนะครับรองรับการเชื่อมต่อแบบ Wireless Hi-Res Audio นะครับผ่าน Bluetooth 5.4 แล้วก็เชื่อมต่อพร้อมกันได้ 2 เครื่อง และเป็น codec แบบ LHDC ยังไม่พอเท่านั้นครับในราคาของเขาครับเขาให้แบตเตอรี่มา 500 มิลลิแอมสามารถฟังเพลงได้นานสุด 40 ชั่วโมงและมีไมค์มาให้ข้างละ 2 ตัวรวมเป็น 4 ตัวพร้อมกับฟังก์ชัน ENC นะครับ
โอเค อันนี้คือเสียงจากหูฟัง iSUPER SoundActiv Free นะครับ ลองดูว่าเสียงชัดกว่าไหมนะ 3 3 4 5 โอเค นี่คือเสียงจากไมค์ของ iSUPER SoundActiv Free ครับผม ส่วนอันนี้เป็นเสียงจำลองการจราจรข้างนอกนะครับ แล้วก็ใช้ไมค์ของ iSUPER SoundActiv Free อยู่ แต่จะรบกวนดีป่ะ 3 4 5 โอเค นี่คือเสียงจากไมค์ของ iSUPER SoundActiv Free ครับผม
นอกเหนือจากที่ตัวเขาจะมีไมค์มาให้ 4 ตัวแล้วนะครับ ตัวเขาก็ยังมีฟีเจอร์กันน้ำกันเหงื่อนะครับระดับ IPX7 มาให้ด้วย ในส่วนของการฟังเพลงนะครับหูฟังตัวนี้ก็เป็นหูฟังที่ฟังเพลงได้ค่อนข้างดีนะครับ เสียงกลางแบบนี้คืออยู่ในเกณฑ์ที่ดีเลยนะครับ เสียงแหลมครับอาจจะแบบว่าไม่ได้พุ่งมากขนาดนั้นนะครับ แต่ที่เด่นมากๆเลยคือเสียงเบสครับ เสียงเบสอยู่ในเกณฑ์ที่ดีมาก ถ้าเราเทียบกับหูฟังประเภทนี้ แล้วก็เบสเป็น feel แบบเบสกระชับนะครับ ฟังแล้วแบบจะตึบๆนิดนึงอะไรเงี้ย แต่ก็ไม่แตกนะ ก็นี่คือ feeling ของการฟังเพลงของเขานะครับ อีกอย่างหนึ่งนะครับที่รู้สึกว่าชอบเหมือนกันนะก็คือตัวเขาเนี่ยสามารถที่จะไป custom EQ ได้เพิ่มเติมในแอป iSuper ใช่ครับ รุ่นน้องสามารถตั้งค่าได้ผ่านแอป iSuper ของเขาด้วย ส่วนตัวผมนะ ถ้าใครปรับแต่ง EQ ไม่เป็นแนะนำให้ใช้เดิมๆ จบ ดังนั้นถ้ามีคนถามว่าหูฟังรุ่นนี้มันเหมาะกับใครบ้าง ผมก็จะบอกว่าเหมาะกับคนที่ชื่นชอบการออกกำลังกาย ชื่นชอบหูฟังที่ใส่แล้วสบายหูมากๆ และแบตเตอรี่อึดไมค์ชัดในราคาที่จับต้องได้ครับ 1,290 บาท ได้แบบนี้ก็ถือว่าคุ้มมากๆแล้วนะครับลิงก์สินค้าพร้อมกับรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับเดี๋ยวผมจะให้ทีมงานทิ้งไว้ให้ข้างล่างนี้นะครับลองกดเข้าไปดูได้ใน description คลิปนะครับแล้วก็เพื่อนๆไหนซื้อไปใช้งานแล้วนะครับมีข้อดีข้อเสียไงเพิ่มเติมมาคอมเมนต์บอกเราไว้ได้เลยใต้คลิปนี้นะครับวันนี้ผมตั้มกับ iSUPER SoundActiv Swim และ iSUPER SoundActiv Free ขอลาไปก่อนแล้วกันเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีสวัสดีครับ